ฟุตบอลเสร็จก็ไปเล่นเทนนิสแล้วก็ไปตีแบดจากนั้นก็ทั้งเรียนทั้งทำอะไรเยอะแยะในฐานะหัวหน้านิสิต นี่ถ้าไม่มีลูกบ้าแล้วก็ทำไม่ได้หรอกนะแบบนี้นะ แล้วแถมตัวเองก็คลั่งชาติมาแต่ไหนแต่ไร แม่เชื่อว่าถ้าพ่อสาโรชเกิดฮึดขึ้นมาจริงๆแม่ซีรีเขาก็ต้องห้ามปรามกันละนะ
แต่ท่าทางคำพูดคำจาของแม่ศิรีนะแม่ฉันว่าเขากล้าหาญใช่ย่อยฉันเกรงว่าเขาจะยุกันส่งไปอีก อนาคตกำลังจะรุ่งแท้ๆทำไมต้องมาเจออย่างนี้
เอานะแม่เปลง คนเราเนี่ยมันเกิดมามันก็ต้องตาย ฉันไม่เห็นมีใครอยู่ช้ำเอ๊ะฉันไม่เห็นมีใครอยู่ค้ำฟ้าสักคนหนึ่ง เรื่องสาโรชไปรบเนี่ยนะ ฉันเชื่อ 200% เลยว่าไม่ได้ กฎระเบียบกองทัพมันค้ำอยู่แต่ถ้าเขาริจะไปจริงๆฉันก็ไม่ว่า เพราะนั่นแสดงว่าเขาเนี่ยสมควรที่จะเป็นนักพัฒนาระบบการศึกษาของชาติในภายหน้าอย่างเต็มภาคภูมิมีความรู้ยึดมั่นในความดีมีภาวะผู้นำกล้าหาญ กล้าที่จะไปรบ ก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนอะไรที่ล้าหลังในบ้านเมืองของเราเนี่ยให้มันเจริญก้าวหน้า
คนตายจะเปลี่ยนอะไรได้
โอ้โหนี่ไม่เปร่งบอกกี่ครั้งแล้วนะว่าปากพอปาก